สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นกิจกรรมเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นป สอง นะคะ ฐานนี้คือฐานที่สอง ความลับของข้าวโพดคั่วค่ะ มาทำป๊อปคอร์นคาราเมลหรือข้าวโพดคั่ว กับคุณครูปรวรรณและคณะวิทยากรจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานีกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมนะคะ มีเมล็ดข้าวโพดแบบผีเสื้อหรือแบบกลม มีน้ำตาลทราย เกลือใช้ปลายช้อนชานะคะ เนยสดหรือมาการีน น้ำมันพืช และผงปรุงรสค่ะ ตั้งกระทะใส่เนยลงไป ใช้ไฟอ่อน เติมน้ำมันพอละลาย ให้ดูวิธีการทำในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ป๊อปคอร์นสูตรนี้มีแค่กระทะใบเดียวก็ทำได้แล้ว อร่อยเหมือนทำในเตาอบเลยค่ะ วันนี้เด็กๆมีความสุขในการทำกิจกรรมในฐานที่สองนี้มากนะคะ ขอขอบพระคุณวิทยากรศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี ที่ทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนได้รับประทานป๊อปคอร์นคาราเมลที่อร่อยที่สุดค่ะ และทำให้เด็กๆได้รับความรู้เกิดประสบการณ์ใหม่ๆ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ